YimYamFamily
คลิปนี้พาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวบ้านข้างวัดนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสถานที่ชิลๆนะคะ โอ้ยโอ้นี่ไงที่ทำนี่เลยไง
เป็นหิน
นี่ไงโอ้ยยิ้มแย้มน่ารักมาก เป็นหิน อุ้ยยิ้มแย้มอันนี้น่ารัก นี่น่ารักมองไว้ก่อนเดี๋ยว ตอนที่เราจะกลับบ้านเนาะเดี๋ยวเรามาแวะซื้อโอเคไหม
สัญญานะ โอเคย้อนกลับ
เดี๋ยวย้อนกลับโอ้ดูสิฝั่งโน้นก็มีนะคะ
สวยมาก
เดี๋ยวมาแวะซื้อนะคะ ตรงนี้นี่เป็น skincare ยิ้มแย้มหอมมาก อันนี้นี่เป็นเหมือนยาดมอ่ะเปิดแล้วก็ดมเป็น tester หอมไหมลองดมดู
ขอดมหน่อย
โอ้
ขนลุกเลย
<laughs> มันมีหลายแบบ
แต่หอมนะ
พ่อบอมนี่ชอบแน่นอนเลยแบบนี้เนาะ อุ้ยยิ้มแย้มอุ้ยแม่ปุ๋ยชอบอันนี้ยิ้มแย้ม เนี่ยนะพี่ช้าง น่ารักมาก เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กใช่ไหมคะอ๋อ เดี๋ยวมองไว้เดี๋ยวบ้านเราเสร็จเราซื้อไปแต่งบ้านเราอุ้ยอันเนี้ยหน้าบ้านเลย อันนี้น่ารักเนาะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะไปดูกันแล้ว ทีนี้นี่อันนี้น่ารักมาก นี่เป็นแก้ว ที่จับคือมือน้องนะ ที่จับคือมือน้องโอ้ย น่ารักมาก เฮ้ยดูเป็นถาดสีใช่ไหม โอ้ยยิ้มแย้มต่างหูก็มีนะ ต่างหูเป็นแมวเป็นปลา
ปลานี่น่ารักมาก
โอ้ยิ้มแย้มนี่คือร้านขายกับข้าวเมื่อก่อนอะเป็นอย่างนี้นะ จำลองบรรยากาศโบราณโบราณ อันเนี้ยมันเป็นสีเป็น paint โอ้ยยิ้มแย้มนี่ให้เรานั่ง paint ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ไหมนี่เป็นแกลเลอรี่เลยนะมาเร็วมาเร็ว อุ้ยนี่ไง นี่ไง อุ้ยอันนี้น่ารักเนาะ อันนี้น่ารัก
เนี่ยนี่เขามี
เราต้องตังอุ้ย
อุ้ยตกแต่งนะเนี่ยที่รองจานแก้ว วางแก้วกาแฟอย่างเงี้ยนี่ไง
อ๋อ อ๋อแล้วฝังนี่ไงเนี่ยยิ้มแย้มนี่ไงฝังใช้ตัวเนี้ย ฝังลงไปอย่างเงี้ยอุ้ยยิ้มแย้มไม่เคยทำนะแบบนี้อ่ะ
ใช้เศษแก้วแทน เนี่ยไปดูสิไปดูข้างหน้าค่ะลูก
โอเควิธีการทำนะคะยังไงก่อนนะคะพี่
อย่างแรกก็เอาหิน
ค่ะ
มา แล้วก็แปะเป็นลายตามที่เราอยากได้
อ๋อเอาหินสีต่างๆที่เราอยากได้ทรงลูกทรงต่างๆใส่กาวแล้วก็แปะลงบนถาดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่มันมีสีเยอะเลยลูก
พอเป็นลายสวยๆอันนี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยนี่ไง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 
ก็จะแบบ
นี่คือตัวอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยอะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอา
ยิ้มยิ้มเลือกได้เลยลูก
นี่เขาเรียกอะไรล่ะคะ
เรียงได้เลยลูก
เป็นยาแนวค่ะ
อ๋อยาแนว
มัน มีโทน
ยาแนวก็จะเอามาโปะ
มี
โปะก่อนแล้วพอมันแห้งสักเล็กน้อยก็เราก็จะ
อ๋อ เอามาขัด
เอาฟองน้ำใช่ค่ะมาคลีนทำความสะอาด
อ๋อ เป็นแบบนี้ โอเคตอนนี้หนูแย้มเลือกลาย ดอกไม้ หนูยิ้มล่ะคะหนูยิ้มล่ะ
เรียงเป็นแบบเป็นขดหอยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
หนูยิ้มเรนโบว์หนูยิ้มเป็นสี่เหลี่ยมเรนโบว์นะคะ
โอเค ต้องใส่กาวแล้วก็ติดเหรอ
อ่ะใช่ค่ะพี่บอกนั้นไง
ถ้าเยอะมากมันจะแห้งช้า
ได้ อ๋อถ้าใส่น้อยไปมันก็จะไม่ค่อยติด วางเลยวางเลยวางเลย เห็นพ่อบอมก็มานั่งรอตรงนี้นะคะ ลมพัดตลอดเวลาตรงนี้ก็จะเป็นเวิร์กให้เรานั่งได้นะคะ
ชิวๆตรงนี้ มีร้านอะไรแบบน่ารักน่ารักเพียบเลย
หน้าหนาวหน้าเดินเที่ยวสบายเนาะ
อืม
อันนี้คือช่วงหน้า
หน้าร้อนก็ยังเดินได้นะไม่ถึงกับร้อนมาก
อันนี้คือแม่ปุ๋ยมาช่วง ปลายร้อนและต้นฝน
อืม
อากาศ เดินได้อยู่ค่ะ ถึงไหนแล้วคะโอ้ ออกแนวพาสเทลพาสเทลน่ารักน่ารัก ดูของหนูยิ้มบ้างค่ะ กำลังออกแบบเลย มีของให้เยอะแยะเลยมีลูกปัดมีแบบไข่มุก
โอ้โห บางอันก็สวยนะบางอันก็เกลี้ยงนะเนี่ย
เนี่ยยิ้มแย้มนะคะ มาออกแบบที่ร้านนี้ค่ะเดินเข้ามาก็จะเจอนี่เลย เป็นเหมือนบ้านทั้งหลังอย่างนี้เลยนะคะเผื่อแบบคนไหนที่อยากจะทำเหมือนยิ้มแย้ม ตรงนี้เขามีสองฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะภาพวาด ส่วนหนูแย้มกับหนูยิ้มอ่ะ เขาทำอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ ของหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะติดกาวเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาผสมยาแนวกันนะคะ
5 ช้อนพูน
5 ช้อนพูนๆครบ5ช้อนหรือยังคะ
5
โอเค เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเราจะค่อยๆเติมเข้าไปนะคะ เนื้อที่ได้แล้วคือเนื้อยาสีฟันนะคะพี่บอก อ๋อได้แล้วนะคะเนื้อเหนียวเหมือนยาสีฟันอุ้ยโปะลงไปอย่างนี้เหรอคะ โปะลงไปเลยโปะลงไปเลยให้ทั่วเลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะหนูแย้ม หนูยิ้มบ้างนะคะ ใส่ลงไปเลยโปะเข้าไปเลยเอาปาดปาดแป๊บนึงก็ตอกตอกตอกนะคะ ยาแนวจะได้ซึมเข้าร่องเล็กๆลงไปข้างล่างๆเลย
โอเค
อย่างนั้นเลยค่ะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำขัด มันก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะ นี่พี่กำลังทำช้างนะคะ สวยมาก ช้างนี่จะทำยากกว่าบล็อกของเหมือนของหนูยิ้มหนูแย้มใช่ไหมคะเป็นบล็อกเนี่ย
ยากกว่าเพราะว่ามันมีความนูนความ
เนาะ
สูงแล้วก็ใหญ่กว่า แล้วก็มีเหลี่ยมค่ะ
เนาะ เนี่ยโอ้ยนี่น่ารักนะ นี่ไงนี่ไงตรง
มีหล่นบ้างหล่นแล้วก็ร้าว
อ๋อ ใช้ไดร์เป่านะคะ ให้ยาแนวมันแข็งตัวค่ะ พอยาแนวแห้งแล้วนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็ขัดขัดขัด ขัดขัดให้ยาแนวที่มันเลอะตัวแผ่นเนี้ยค่ะ แผ่นสีสีเนี่ยหลุดออกไปนะคะ
นานมาก
เสร็จแล้วนะคะ นานมากโชว์หน่อยค่ะ โชว์ทางไหนดีตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดู ปุงฟิงมุงมิงวิงวิงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากของหนูแย้มนะคะ มาดูของหนูยิ้มกันค่ะ หนูยิ้มก็ใกล้จะเสร็จละ ของหนูยิ้มนะคะ ตรงนี้จะบุ๋มลงไปนิดนึงเพราะว่าใส่ เป็นไข่มุกนะคะ เครื่องประดับ เสร็จแล้วนะคะ ของหนูยิ้มค่ะ นี่เลย นี่เลย สวยมาก โชว์ให้พ่อบอมดู
ไหนขอดูซิ
นี่ของหนูยิ้มตาดา
ว้าว
ได้ค่ะ
อุ๊ยมีเรียงแล้วมีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วก็อย่างนี้ด้วย โอ้ย สวยไปอีกแบบเลยนะเนี่ย
นี่เลย ใครอยากมาทำนะคะ ก็สามารถมาได้ร้านนี้นะคะทุกคน ทุกคนทุกคน ใครมาตรงนี้นะ ต้องมาแวะซื้อ น้ำมะพร้าวปั่นนะ มะพร้าวปั่นนมสดอร่อยมาก
อร่อยมาก
ตรงนี้เลย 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 เนี่ย อร่อยมากค่ะ มีร้านไอศครีมด้วยนะคะทุกคน มีหลายรสชาติมากเลยค่ะ มีถั่วพิสตาชิโอ สาวรส มะพร้าวอ่อนของหนูมะพร้าวอ่อนน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
เจ๊อร่อยไหมคะ ของหนูยังเป็นสาวรส มีเม็ดสาวรสเลยอ่ะ เปรี้ยวเลยเหรอคะ ขอชิมหน่อยค่ะ
จริงอันนี้
กินแล้วสดชื่นเลย เรากลับมา หนูยิ้มอยากได้ไหนเหรอ นี่ก็น่ารักนะ
นี่สวย
ชอบสีเหลืองเหรอคะ ยิ้มสีเหลืองที่ของยิ้มอ่ะ
ชึบ
ยิ้มเนี่ยสีเขียวนี่แหละคะ
แล้วก็นี่แล้วเราจะปรับ
ปรับ
เราก็รูด แบบนี้อ่ะ
เลือก
เอายังโอเคยัง
ความยาวความสั้นของเราได้เลยไหนยิ้มดูสิ
อันนี้ก็เก็บไว้ข้างใน เพื่อความสวยงาม
เฮ้ยเท่มากเลยอ่ะอันนี้เหรอคะโอเค
เดี๋ยวเอาอันนี้
แย้มนะคะ
สีมันสวยมันมี
โอ้
แย้มเลือกไม่ได้อีกแล้วนะแย้ม
สอง
หนูแย้มต้องเลือกแล้วค่ะ
มันเยอะเกินใช่ไหม
อันนี้เหมือนใส่สายสะพาย <laughs> หันหลังให้พี่หน่อย
เฮ้ยสวยอ่ะเท่
360ค่ะ
สองชิ้นเนาะ
ค่ะ
360 นะครับผม
โอเค
น่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ริยา
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเท่เลย นี่ร้านนี้นะคะเป็นร้านตรงทางเข้ามาเลยค่ะตรงนี้นะคะ
วันนี้หนูแย้มมาเล่นสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากแล้วได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้กล่องสุ่มไปซื้อกล่องสุ่มมา
ได้สร้อยด้วย
อ๋อได้สร้อยด้วยนะครับหนูแย้มก็ได้หนูยิ้มก็ได้กล่องสุ่ม วันนี้สนุกมากเลยนะครับจริงๆมันมีกิจกรรมให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่นี่เลยบ้านข้างวัดนะครับ ลองค้นดู Google Map นะครับโอเควันนี้บ๊ายบายนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย